โอเค ต่อมา เห็นไหมคุณนิด
ไฟเหรอ
เห็นไฟไหม
ไฟได้ยิบเหรอ
อ่า
อ่า กดอะไรหรือเปล่า อ๋อมีไฟทางมา
ก็ไม่ เอ็มอัพดับไฟเอ็ม
อ่าดับแล้ว
เปิด
อ่า
โอเคไหม
อ่า
ลงนะ
ไฟส่งไฟไฟส่ง
เอาเอ็มเดี๋ยวค่อยไปเอาบันได อ่า
บันไดเข้ามามาแล้ว
อ่าลงแล้วครับลงแล้วครับ นะลากไม้เยอะเนาะตรงนี้เนาะ ลงแล้วลงแล้วโอ้โห ลงแล้วลงแล้ว อืม
น้ำลงเหรอ
นี่ไงไหลมาแล้ว
เนี่ยมันเต็มเนี่ย
เต็มบ่อแล้ว ลงแล้ว
โคลนออก
ไหลไหล ไหลไหลออกเหรอ
อืม
แต่มัน มันป่ามันเยอะนะ
ป่ามันเยอะเดี๋ยว
กิ่งไม้เยอะ
แล้วมีคราบออกปะล่ะ
ต้องไปเปิดทาง
ไม่มีก็มันออกมาได้ไงมันมีไอ้กิ่งไม้เยอะอะแต่มันมีที่เดินตรงนั้นนะ
เนี่ยลงมา
อ่าเราไปปีนดูที่ว่าน้ำไหลออกหรือยังไปปีนดูเอากล้องไปปีนดูหยุดก่อนก็ได้เราไปปีนดูน้ำไหล น้ำสีน้ำตาลไอ้น้ำสีเนี่ย ออกมาที่คลองเหรอ
ไม่เห็นนะเพราะมันเป็น เป็นต้นไม้เยอะไง ไม่เห็นนะเอ๋ข้างในมันเป็นต้นไม้
ดูน้ำในบ่อน้ำคลองดิ
โอเค
พอ
โอเค
พูด เฮ้ยพอ
โอเค
พูด
อ่าโอเคครับนี่ก็นะ ไหลแล้ว นะครับผม จากโน้นหนึ่งจากนี้หนึ่งนะครับกว่าจะออกนะ จากตรงนี้ก็สิบห้าเมตร ที่สามสิบเมตรทั้งหมดนะครับผม นะระยะทั้งหมดสามสิบเมตร อันนี้สิบอันนี้แปดเมตรอันโน้นอีกสิบ สิบกว่าเมตรนะครับ นะ ทั้งหมดสามสิบเมตรนะครับ นะครับอันนี้สิบห้าเมตรฝั่งนี้ไปนู่นเลย นะครับสามสิบกว่าเมตร นะโอเคครับเรียบร้อยสำหรับงานนี้เดี๋ยวค่อย มาว่ากันเรื่องงานบ่อ เรื่องของ ปัญหาภายในบ้านต่อไป โอเคครับ